พบกับเราสองคนในรายการภารกิจคิดเผื่อ
รายการที่จะมาช่วยสอนเทคนิคในการสร้างอาชีพในโลกของออนไลน์ เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ได้จริงค่ะ
หน้าที่ของนักออกแบบคือการเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิม
เราไม่สามารถทำเหมือนเดิมและได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
การถ่ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กล้อง ใช้มือถือเรานี่แหละฮะ
สวัสดีครับ เกษตรกทมนะครับ
นี่คือคลิปอะไรว่าด้วยเรื่องอะไร มันมีอะไรที่คนอยากรู้
อย่าเพิ่งไปกลัว ถ้าคนติดตามเราเยอะ ตอนนั้นก็รับโฆษณาเลยจ้า
มันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าทุกคนที่จะเริ่มต้นนะคะ อีฟทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ
จากผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาหลากหลายอาชีพ เราจะมาช่วยให้คุณได้ต่อเติมเสริมเพื่อให้เราได้ถึงฝั่งฝันไปพร้อมๆกันครับ
แล้วพบกันนะคะ